อำเภออุ้มผาง เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดตาก ซึ่งอยู่ห่างจากตัวอำเภอเมืองมากถึง 285 กิโลเมตร การเดินทางจะต้องผ่านโค้งถึง 1,219 โค้ง ใช้เวลาเดินทาง 4-5 ชั่วโมง มีพรมแดนติดกับประเทศพม่า ยาวประมาณ 180 กิโลเมตร พื้นที่ส่วนใหญ่ประกอบไปด้วยภูเขาและป่าไม้ที่หนาแน่น โดยมีพื้นที่ภูเขามากถึงร้อยละ 97 ของพื้นที่ ด้วยเหตุนี้อำเภออุ้มผางจึงเป็นอำเภอที่มีความหลากหลายทางชีวภาพและสายพันธุ์พืชเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะพืชสมุนไพรชนิดต่างๆ และเสน่ห์อันน่าหลงใหลของธรรมชาติเหล่านี้ยังดึงดูดนักท่องเที่ยวให้อยากเข้ามาสัมผัสจนเกิดธุรกิจใหม่ๆขึ้น อย่างเช่นธุรกิจการท่องเที่ยวเชิงเกษตร
สวัสดีค่ะ ป้ามาลัยกันที่มาค่ะ เป็นประธานกลุ่มของวิสาหกิจชุมชนสมุนไพร7พลังค่ะ กลุ่มของเราก็เริ่มต้นก็ทวดของเราเป็นคนเมืองน่านเป็นคนเหนือนะคะ เป็นตำรวจตระเวนชายแดนค่ะ จะเข้าป่าแล้วก็จะใช้สมุนไพรพวกนี้มาต้มดื่มเพราะคุณย่าก็จะสอนคุณพ่อมานะคะ ของเราเป็นรุ่นที่4นะคะ ของเราก็จากแม่จะไปสู่ลูก ถ้าเป็นลูกของเราก็คือจะเป็นรุ่นที่5แล้วค่ะ พอเรามาทำสมุนไพร7อย่างเป็นยาดองก่อนนะคะ เริ่มเป็นยาดอง คุณพ่อจะแนะนำตลอดว่า ช่วงฤดูดำนาปลูกฝุดนะคะ คุณพ่อก็จะเล่าว่า มอนเตเต้คือถ้ำตะโคบิมหาราชเราปัจจุบันนี้นะคะ มันจะมีอุ้มลูกดูหนังเยอะเลยค่ะ ตอนนั้น คุณพ่อก็จะเล่าว่าให้ไปเอามาต้มกิน แก้ปวดหลังปวดเอวนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะไปดูแลช่วง มดลูกอะค่ะ เวลาดื่มเสร็จแล้วก็สามารถอุ้มลูกไปดูหนังกลางแปลงได้อย่างเงี้ยค่ะ กินแล้วแข็งแรงนะคะ พออยู่ต่อมาของเราก็จะเริ่มเข้าไปอบรมกับหน่วยราชการต่างๆ ที่เราอบรมครั้งแรกก็เป็นศูนย์พัฒนาอาชีพศูนย์วังลีนะคะ พอปี 48 นะคะ เราก็จะมาจดทะเบียนเป็นกลุ่มวิสาหกิจสมุนไพร7พลังขึ้นทะเบียนวิสาหกิจชุมชนนะคะ พอตั้งกลุ่มเสร็จแล้วมีหน่วยงานภาครัฐค่ะ เข้ามาช่วยสนับสนุนโรงผลิตที่ได้มาตรฐาน เราก็จะส่งไปตากการันตีค่ะ ของเราตากการันตี5ดาวโอท็อป5ดาวค่ะ แล้วของเราล่าสุดนี้มีอย.แล้วค่ะ สมุนไพรชนิดแรกของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสมุนไพรค่ะ เป็น7ช้างสารห่อสะพายควายโดมิล้มพญาคอกิ่วอุ้มลูกดูหนังกวางแฉะพญาเสือโคร่งใช้ดองเหล้าหรือว่าไปต้มน้ำดื่มได้ ต่อมาของเรามีหน่วยงานเข้ามาสนับสนุน แนะนำให้เรียนรู้เราก็จะทำแบบนี้ค่ะ ถ้าคนที่ไม่ดื่มเหล้านะคะ หรือว่าทำให้เด็กวัยรุ่นดื่มได้ด้วยแล้วเพิ่มน้ำผึ้งขึ้นมา ชงสำเร็จรูปสามารถชงเย็นได้หรือร้อนได้นะคะ นอกจากนี้ของเรายังมีผลิตภัณฑ์เพิ่มคือมะรุมคำฝอยขมิ้นชันพร้อมชงค่ะขมิ้นพันพร้อมชงนี่เป็น สินค้าผลิตภัณฑ์ 5 ดาวส่งล่าสุดนะคะ ปีนี้ของเราล่าสุดเราก็จะทำมันเบอรี่ 100% นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ตัวล่าสุดค่ะ ดื่มบำรุงสมองบำรุงสายตาค่ะ
ในส่วนของสำนักงานเกษตรอำเภออุ้มผางสำนักงานเกษตรจังหวัดซึ่งสังกัดกรมส่งเสริมการเกษตรเราได้ให้การสนับสนุนทางกลุ่มนะครับตั้งแต่ยังเป็นกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร แล้วก็พัฒนามาเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ซึ่งเราก็ได้พัฒนาทั้งด้านการผลิตด้านสถานที่ในการผลิต และพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรซึ่งอำเภออุ้มผางจังหวัดตากเป็นแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งที่สำคัญของประเทศไทยซึ่งก็มีน้ำตกทีลอซู น้ำตกปิตุโกล แล้วก็มีโบสถ์ไม้สักที่ วัดหนองหลวง แล้วในส่วนของกลุ่มวิสาหกิจสมุนไพร7 พลังก็ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ที่ทางสำนักงานเกษตรอำเภอสำนักงานเกษตรจังหวัดกรมส่งเสริมการเกษตรได้ให้การสนับสนุนและปัจจุบันก็พัฒนาจนเป็นโฮมสเตย์และเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญจุดหนึ่งของอำเภออุ้มผาง
ถ้ามีโอกาสก็มาแวะเที่ยวและแวะชิมสมุนไพร7พลัง ที่บ้านสมุนไพร7พลัง 0857267745 นะคะ Facebook คุณมาลัยกันทิมาค่ะ ถ้าเป็นเพจก็จะเป็นบ้านสมุนไพร7พลังค่ะ ติดตามได้นะคะ